สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับวันนี้ วันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อีกแล้วครับวันนี้อ่าวันนี้ลุงอ้วนจะพามาเอามาโชว์ให้น้องๆเห็นเลยอ่า ยู เอส บี นะหรือแฟลชไดรฟ์ของ Android เองเนี่ยเขาจะให้สายมา สอง ชุด มันมีชุด A กับชุด B ชุด หนึ่ง กับชุดสองนะลุงอ้วนเอามาเสียบให้ดูหลายๆ คนสงสัยว่าเอ้ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเวลาเล่นเพลงเขาเล่นยังไง เวลาเลือก ยู เอส บี เนี่ยเขาเขาเลือกยังไงนะเวลาเลือกไอ้เล่นแฟลชไดรฟ์เนี่ยอันที่ หนึ่ง อันที่สองเนี่ยเขาเลือกยังไง วันนี้ลุงอ้วนเลยจะมาทำคลิปสั้นๆให้น้องๆดูว่าไอ้วิธีเลือกเล่นเพลงเนี่ยเขาเล่นกันยังไง เลือกจาก ยู เอส บี หนึ่ง ไป ยู เอส บี สอง เนี่ยเขาเลือกกันยังไง แล้ววิธีการเล่นเพลงเนี่ยเขาเล่นกันยังไงอ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดูอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเพลงกันเลย เดี๋ยวเราเข้ามาอ่าลองเปิดดูเลย อันแรกเข้าไปเพลงนี่นะ ให้เราเลือกตรงนี้ นี่แล้วมาคลิกตรงคำว่า ยู เอส บี นี่นะ นี่เห็นไหม ยู เอส บี หนึ่งเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมลุงอ้วนศูนย์ศูนย์เนี่ยนะกับ ลูกทุ่งนี่เห็นนะให้น้องๆคลิกตรงนี้อีกทีนึง เห็นไหม อันที่สองจะเป็นลุงอ้วนศูนย์สองเนี่ย เห็นไหม นี่ ให้เราแตะตรงนี้แค่นั้นเองนะเลือกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนจะเปิดเพลง อ่ะ channel หนึ่งให้ดูอ่ะเข้าตรงนี้เนี่ย เห็นนะ อืม
You told me you loved me.
นี่
It's gonna take a miracle.
กลับก็ตรงนี้ นี่คือแฟลชไดรฟ์ตัวที่หนึ่งอ่ะไปลองลองเล่นแฟลชไดรฟ์ตัวที่สองนี่ นี่แฟลชไดรฟ์ตัวที่สอง นะ อ่ะมันจะเป็นแฟลชไดรฟ์ตัวที่สองหรือเปล่าอ่ะลุงว่าจะถอดตรงนี้ให้ดู เห็นไหมอันนี้คือแฟลชไดรฟ์ตัวที่สอง อ่า อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ตัวที่หนึ่ง เนี่ย อันนี้คือเพลงในในแฟลชไดรฟ์ตัวที่ที่สองเนี่ย อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนไปเล่นตรงนี้เนี่ย อ่าเข้าไปตรง อันนี้ลุงอ้วนจะถอดแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ อ่า เนี่ย เห็นไหม ก็จะเหลือเฉพาะแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ เนี่ย เห็นไหม อ่าลุงอ้วนอาจจะลงเพลงไว้เหมือนกันนะแต่มัน อยู่ในคนละแฟลชไดรฟ์ นะ อ่า ทีนี้ เราจะไปเล่นไฟล์วิดีโอแล้วทีนี้ไฟล์วิดีโอก็มันจะแยกกันอัตโนมัติเลยลุงอ้วนลงไว้ทั้งสองอันเลยไฟล์วิดีโอทั้ง ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง ให้เราออกไป เราไปเปิดคำว่าวิดีโอ เข้าที่เดิมขีดสามขีดตรงนี้ เห็นไหม นะลุงอ้วน เจ็ดแปดเก้า Channel ศูนย์หนึ่ง เห็นไหม อ่ะอันนี้ลุงอ้วนเจ็ดแปดเก้าวิดีโอนะลุงอ้วนจะลงไว้สองอันเห็นไหม เราจะคลิกไป ยู เอส บี อันที่หนึ่ง แล้วก็คลิกตรงนี้ นี่ เข้าไป เนี่ย อ่ะ เห็นไหม นี่ ยู เอส บี หนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูนี่นี่เห็นไหมเดี๋ยวลุงอ้วนจะถอดออกดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่านะ นี่เห็นไหมเพลงหายละ แต่ภาพมันยังค้างอยู่ เห็นไหมไม่มีเพลงละ มันจะไปมีเพลงอยู่ในแฟลชไดรฟ์อันที่สองละอ่ะลุงอ้วนเข้าไปอันที่สองให้ดูเห็นไหมมันก็จะอยู่ในในนี้ เห็นไหม เนี่ย เอาลุงอ้วนถอดให้ดู เห็นไหม เพลงก็จะหายไปเพราะว่ามันจะแยกอยู่ใน ยู เอส บี นะ ให้เราติ๊กตรงนี้แค่นั้นเอง เราติ๊กตรงนี้แค่นั้นเองมันจะเลือก ยู เอส บี ให้เราว่าเราจะใช้ ยู เอส บี หนึ่ง หรือ ยู เอส บี สอง นะ ติ๊กตรงนี้ ติ๊กอีกทีหนึ่งอันนี้เป็น ยู เอส บี หนึ่ง คืออันนี้ ติ๊กอีกทีหนึ่งเป็น ยู เอส บี สอง คืออันนี้ นะ เราก็เลือกเพลงเอาเราก็ตั้งชื่อเอาน้องๆหลายๆคนใส่เข้าไปแล้วไม่รู้จะเลือกยังไงเลือกเพลงจะฟังเพลงใน ยู เอส บี หนึ่ง หรือ ยู เอส บี สอง เนี่ยไม่รู้จะฟังยังไงไม่รู้จะเปิดยังไง <laughs> ฮะวันนี้ลุงอ้วนมาทำคลิปสั้นๆให้น้องๆได้เห็นว่าการใช้งานมันมันใช้งานยังไงทั้งไฟล์เพลงทั้งไฟล์วิดีโอใส่ลงไปแล้วมันเลือกฟังได้เลยโอเคเรียบร้อยใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย อ่าเผื่อลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตาม นะโอเคขอบคุณมากครับ